นางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา รับเป็นคนคลั่งรักชมเปาะโตโน่นุ่มนิ่มน่ารักอบอุ่น เผยยังไม่คิดเรื่องอนาคตขอลุยงานเต็มที่ คบหาดูใจกันมานานพอสมควรแล้วสำหรับนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา กับนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคิน แม้จะไม่ได้กำหนดสถานะว่าเป็นแฟนกัน แต่ความหวานและการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ก็เป็นที่รู้กันดีในกลุ่มของแฟนคลับของทั้งคู่ไปแล้ว ล่าสุดสาวณิชาได้อัปเดตความรักให้ฟัง หลังหนุ่มโตโน่เริ่มโพสต์รูปแซวผ่านโซเชียลมากขึ้น ทั้งนี้เจ้าตัวยังยอมรับด้วยว่าตัวเองเป็นคนคลั่งรัก ก่อนจะชมว่าฝ่ายชายนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนนุ่มนิ่มน่ารักอบอุ่น ซึ่งผิดกับภาพภายนอกที่ทุกคนเห็นกัน ในละครเกมปรารถนาดูค่อนข้างคลั่งรัก เอาแรงบันดาลใจมาจากไหน จากตัวเองค่ะ ขอยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรักพอสมควร ดึงเอามาใช้กับละครได้เลย เพราะอย่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เวลาที่เรารู้สึกดีกับใคร มันก็เอามาช่วยได้ค่ะ จินตนาการหน้าพระเอกเป็นใครหรือเปล่า ถึงได้คลั่งรักได้เต็มที่ ไม่ค่ะ เราก็ต้องอยู่ตามเรื่อง ต้องเป็นมิลินกับอนาวิน แต่อย่างที่บอกว่าชีวิตจริงมีบ้างที่คลั่งรัก แต่ไม่ได้พยายามแสดงออก คือมันก็เป็นไปอย่างนั้นเอง คลั่งรักใครหรอ มีคุณพ่อคุณแม่น้องหมา พี่โตโน่ด้วยไหม จะรวมด้วยก็ได้ค่ะ เพราะมีความรู้สึกดีๆให้กัน ช่วงนี้ดูเหมือนหยอกเอินผ่านไอจีกันด้วย ไม่คิดเหมือนกันว่าบางอันเขาจะลง เพราะว่าเราหน้าสดมาก แล้วบางอันเขาเอาไปแต่งสี จนหน้าหนูเหมือนคนป่วยคนโทรมเลย เขาก็มีลงๆบ้างนิดหน่อย เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอ จนบางทีก็ถ่ายรูปเก็บไว้บ้าง ตอนนี้คู่เราครบรอบปีที่เท่าไหร่แล้ว คู่เราไม่มี เพราะไม่มีวันอะไรเลยอะ เราเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ ถ้าให้นับปีหนูก็จำไม่ได้ ต้องไปถามแม่ เริ่มคิดถึงอนาคตกันบ้างหรือยัง ถ้าเท่าที่คุยกันก็คือทำงานลุยให้เต็มที่ ไม่ได้คุยกันระยะยาวเบอร์นั้นค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าหนูก็ยังอยากทำงานอีกเยอะมากในชีวิต พี่โน่ก็มีโปรเจกต์ที่อยากทำเหมือนกัน เลยคุยกันว่าลุยงานของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดและ support กันก็พอ เต็มที่ที่สุดของเราคือเมื่อไหร่ กว่าที่จะจริงกับการสร้างครอบครัว มันยังไม่อยู่ในหัวหนูเลย ไม่รู้ว่าปกติผู้หญิงอายุ 25 เขาจะเริ่มคิดกันหรือยัง แต่ของหนูมันยังไม่ถึง step นั้น ถ้าให้นึกภาพตอนนี้ก็ไม่เห็นภาพตัวเองที่จะเป็นครอบครัวด้วยค่ะ แต่ในอนาคตมันต้องมีอยู่แล้ว คิดว่าให้แต่ละคนทำในสิ่งที่อยากทำให้เต็มที่แล้วค่อยว่ากัน จริงๆ พี่โน่เป็นสายโรแมนติกไหม บางคนติดภาพเป็นชาวร็อกแข็งๆ คือเขาไม่ใช่คนแข็งกระด้างอะค่ะ จริงๆ เขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อน ค่อนข้างใส่ใจความรู้สึกคนรอบข้าง ไม่ใช่แค่กับหนูนะคะ สำหรับหนูมองว่าเขาเป็นคนนุ่มนิ่มดี แต่แค่ภายนอกหรือน้ำเสียงเขา อาจจะเป็นคนพูดเสียงต่ำหน้าดุๆแต่จริงๆไม่ใช่เลย เขาเป็นคนน่ารักอบอุ่นดีค่ะ คำว่านุ่มนิ่มคือยังไง การดูแล take care การใส่ใจรายละเอียดของเขา คือเขาดูเป็นผู้ชายมากๆ แต่ว่าเขาก็มีความใส่ใจ ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ sensitive แต่ไม่ถึงขั้นกังวล เขาอ่อนโยนกว่าที่ทุกคนคิด แต่ข้างนอกเขาดูแข็งแรง แข็งแกร่ง ว่ายน้ำข้ามทะเลอะไรแบบนั้น วาเลนไทน์มี plan หรือยัง หนูมี plan ถ่ายละครค่ะ ส่วนกับพี่โน่ยังไม่มี พวกหนูไม่ได้ซีเรียสกับวันวันหนึ่ง โอเค มันก็อาจจะเป็นวันที่ทำให้คนได้แสดงความรักกัน แต่หนูว่าไม่จำเป็นต้องเป็นวันนั้นวันเดียวหรอกค่ะ วันไหนก็ได้ ทุกวันคือวันพิเศษอยู่แล้ว เวลาที่เรามีความรู้สึกที่ดีกับใคร ก็น่าจะรู้สึกทุกวันนะ และแอบอยากมีโมเมนต์ถูกเซอร์ไพรส์ไหม หนูเฉยๆกับการเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ถ้าจะเซอร์ไพรส์ทุกปีในวันวาเลนไทน์ มันก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์อะ แต่ถ้าบางปีไม่ต้องวาเลนไทน์ก็ได้ แต่เขาเซอร์ไพรส์ขึ้นมา เราจะรู้สึกแบบประทับใจมากกว่า อันนี้เป็นความคิดสำหรับตัวหนูนะคะ สถานะตอนนี้เรียกว่าแฟนได้หรือยัง สถานะคนที่เรารู้สึกดีและชอบที่จะอยู่ด้วย แต่ก็แล้วแต่ค่ะ ว่าใครจะให้เป็นอะไรก็ได้ เพราะพวกเราก็ไม่ได้มานั่งนิยามกันเองเหมือนกัน แต่ก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆคนหนึ่งกับเขา ไม่หลุดคำว่าแฟนเลยจริงๆ ไม่ใช่ไม่หลุดนะคะ เราไม่เคยคุยกันอะ และถ้าหนูมาพูดเอง ก็คือมันมัดมือชกเขาหรอ